สุดสวยนะคะ หนูดาวสวยอยู่แล้วเนาะคุณพ่อวิทูลเนาะ เด็กหญิงหนูดาวนะคะ เด็กหญิงครับผมตอบไม่ทันเลื่อนไม่ไปแล้วครับไม่เห็นครับอ้าวเหรอคะคุณพ่อสมพรมองไม่เห็นเหรอ คุณแม่บางออนจิตจากก็กินซุปหน่อ คุณแสงดาวก็ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ คุณหนูดาวก็ โชคดีมีชัยนะคะ คุณหนูดาวก็อวยพรให้เพื่อน ตอนนี้ในบ้านแม่เล็กมีหนึ่งดวงตานะคะ คุณแม่คำศรีต้มไก่บ้านใส่ขาอ่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ต้มไก่บ้านใส่ขาแสงดาวขอบคุณนะคะ จับไม้จับมือคุณแม่แสงดาวก่อนเนาะ คุณแม่แสงดาวขอบคุณนะคะที่แวะมาเนาะคุณพ่อสมพรสนนะคะแม่เล็กก็อ่านคำเก่าอยู่ <laughs> มีกับข้าวหลายอย่างนะคะ นี่คือการที่คอมเมนต์ไม่เลื่อนนะคะ <laughs> สวัสดีทุกคนอีกรอบนะคะ ส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกขอบคุณค่ะคุณพ่อประสิทธิ์เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากค่ะคุณพ่อไม่ได้แล้วต้องแกงอ่อมไก่มาด้วยนะคะ แกงอ่อมไก่บ้านค่ะนะคะแม่คำศรีน้ำพริกกะปิค่ะผัดผักบุ้งตาหวาน แม่เล็กกดหัวใจให้เพื่อนๆก่อนนะคะ ในช่วง เกือบ10 นาทีแล้วนะคะคุณพ่อสวัสดนะคะ คุณแม่บางออนจิตจากทักทายค่ะนะคะแม่เล็กก็อ่านคำเก่าอยู่ <laughs> มีกับข้าวหลายอย่างนะคะ นี่คือการที่คอมเมนต์ไม่เลื่อนนะคะ <laughs> สวัสดีทุกคนอีกรอบนะคะโปรไฟล์ของคุณพ่อประหยัดอุตมะนะคะกำลังรับชมนะคะ แล้วก็ของคุณพ่อประสิทธิ์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมคุณแม่คำแม่กิรติเนาะคุณแม่บุญไม้ด้วยเนาะนะคะ คุณแม่บุญไม้เปิดบ้านบ่าย 2ตรงเหรอคะหรือบ่าย 2 ครึ่งนะคะไอ้คุณแม่บังออนจิตจักรนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทักทายกันอยู่ มี3ดวงตาดูจะตื่นเต้นหน่อยเนาะคุณมงคลเนาะนะคะ <laughs> อยู่สระบุรีก็เวลากลับทีก็ไม่นั่งรถไม่ได้ไปรถจุไรรัตน์ครับก็ทักทายคุณพี่จุไรรัตน์เนาะหนูดาวก็กาแฟขนมปังร้อนๆพร้อมเสิร์ฟค่ะขอบคุณนะคะหนูดาวนะคะครึ่งครึ่งกลางๆ <laughs> เพราะว่า ครึ่งครึ่งกลางๆเพราะว่ามี ทำงานด้วยรถขบวนเดียวนะคะไก่ย่างอบโอ่งนะคะคุณสุภโชคข้าวห่อกับข้าวใส่ถุงให้ด้วยค่ะ <laughs> ห่อกับข้าวใส่ถุงด้วยเยอะมากเลยเนาะไก่แสงดาวขอบคุณนะคะจับไม้จับมือคุณแม่แสงดาวก่อนเนาะ คุณแม่แสงดาวขอบคุณนะคะที่แวะมาเนาะคุณพ่อสมพรสวัสดีลูกก็บอกแม่แม่ <laughs> ลูกก็ขำแม่นะคะแต่จริงๆนะคะคือเราไม่เคยไปมันก็ ไอ้คุณแม่บังออนจิตจักรนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทักทายกันอยู่ มี3ดวงตาก็เลยช้าไม่ทันใจเนาะนะคะไม่เหมือนรถหลายๆคันของเพื่อนๆหลายๆท่านเนาะ นะคะ เอาเท่าที่ละก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บๆเนาะนะคะ คุณนุดาวทอดชิ้นเนื้อร้อนๆข้าว คุณแม่คำศรีด้วยนะคะ คุณมงคลก็ทักทายคุณแม่บางออนนะคะทักทายคุณแม่บางออน ต้อง มาให้ตรงเวลาหรือต้องทุกวันนะคะภารกิจของคนเรามีไม่เท่ากัน คุณพ่อสมพรโอ้ยอ่านไม่ทันแต่ด้วย <laughs> คุณแม่คำศรีไปถ่ายวิดีโอไปเจอเห็ดปวกได้เพื่อนๆนะคะ <laughs> คุณแม่อรุณรัศมีสวัสดีค่ะแม่เล็กสวัสดีค่ะ เกือบ10 นาทีแล้วนะคะคุณพ่อสวัสดิ์นะคะ คุณแม่บางออนจิตจากทักทายค่ะนะคะ ส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกขอบคุณค่ะคุณพ่อประสิทธิ์เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากค่ะคุณพ่อวันเมื่อวานกับวันนี้นะคะเริ่ม มางอแงนะคะ <laughs> เริ่มไม่ เต็มให้กันเนาะ ขออนุญาตนะคะคุณแม่จุลัยรัตน์ขอบคุณค่ะขอให้คุณแม่เดินทางปลอดภัยเด้อนะคะคุณแม่จุลัยรัตน์มาอยู่กับเป็นคุณนะคะคุณสุภโชคเนาะ คุณกีรติก็บอกสวัสดีค่ะนะคะก็ทักทายเพื่อนๆเนาะคุณสุภโชคอยู่ตลาดอยู่ค่ะอ๋ออยู่ในตลาดอยู่เหรอคะคำสีบอกหนูดาวกล่อมหลับใช่ไหมนะคะหนูดาวบอกเนาะ คุณพ่อวิทูลผ่านบ้านเด็กชายวิทูล ในเด้อ เกือบ10 นาทีแล้วนะคะคุณพ่อสวัสดิ์นะคะ คุณแม่บางออนจิตจากทักทายค่ะ11 โมงโอ้เด็กชายวิทูลเปิดบ้าน11 โมงนะคะเด็กชายวิทูล เด็กหญิงบุญมายเปิดบ้านกี่โมงนะคะ ทำการแสดงอ๋อจะเปิดกาวก็กำลังนั่งรถอยู่ ทักทายคุณแม่บุญมายคนสวยคุณแม่บุญมายจะไม่จะมือกับหนูดาวเด้อค่ะเด้อนะคะหนูดาวก็ทักทายของแม่หนูดาวด้วยเด้อนะคะหนูดาวก็เติมเต็มพลังให้ทุกคนรอบห้องค่ะนะคะคุณแม่บุญเพ็งน้อยสีก็เอาสวัสดีค่ะคุณแม่คุณสุภโชคก็ทักทายคุณหนูดาวคุณบุญไม้ก็ทักทายคุณกิรติหนูดาวไหลเลยนะคะเด็กชายสมหมายกำลังมาค่ะแม่เล็ก <laughs> เด็กชายสมหมายมีภารกิจไหมนะคะถ้าไม่มีก็แบบมาก็กำลัง ชาร์จแบตกันอยู่เนาะก็มาเปิดบ้านด้วยเนาะนะคะ การที่ดอกกุหลาบเนาะในส่วนของแม่เล็กแม่เล็กก็ขอเป็นดอก ด้วยมือของเรา10 นิ้วนะคะก็ดำเย็นมาแล้วนะคะอร่อยอร่อยเนาะ คุณแม่คำศรีบอกน้ำพริกปูหน่อไม้นะคะข้าวแล้วค่ะได้อะไรทานคุณแม่นะคะหนูดาวก็ทักทายคุณแม่อรุณรัศมีคนสวยนะคะคุณแม่อรุณรัศมีนะคะ หนูดาวนะคะเที่ยงครึ่งของแม่บุญมานะคะ อยากขึ้นอ้าวอยากขึ้นเวทีแต่ไม่กล้าค่ะหนูดาวอ้าวคุณแม่กินมีเครื่องเดียวแล้วก็ ตอนนี้งอแงนะคะคุณพ่อมงคลออนไลน์สวัสดีค่ะทักทายมาเพิ่มพลังบวกขอบคุณค่ะคุณพ่อมงคลพี่ปูหน่อไม้นะคะคุณแม่คำศรีบอกเนาะนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะหนูดาวบอกน้ำลำใหญ่นะคะ ทอดอาหารว่างค่ะนะคะคุณมงคลได้ปลาส้มทอดจ้านะคะปลาส้มทอดแสนอร่อยนะคะ ปลาส้มทอดนี่จังหวัดยโสธรโอ้ยเนาะ จะไปซื้อกระโปรงใส่ละคุณยายนะคะ <laughs> ให้แม่เล็กซื้อน้ำในเด้อเอามาเผื่อหมูน้ำเด้อกระโปรง ขอบคุณค่ะต้มยำปลาทูค่ะนะคะน้ำโอเลี้ยงค่ะนะคะขอบคุณนะคะหนูดาวนะคะคุณแม่ ก็ขอให้มีความสุขนะคะในการ ทำงานนะคะคุณสุภโชคเนาะนะคะ ดันเจอกันเนาะถ้าเราทักทายของใครของเราของเขาแล้วก็ของเราไปอย่างนี้ก็คือไม่ได้ คือเราไม่ได้จับมือกันนะคะก็จะไม่เห็นสีบอกนะคะคุณแม่คำศรีนามขันก็ผัดหอยจ้านะคะคุณแม่ทิวานนท์นั่งมองอยู่ไม่ได้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆไปก็แผ่ความกินออกมาให้เพื่อนๆจนคุณแม่คำศรีเรานะคะเด็กหญิงคำศรีนามขันนอนเอาน้ำลูกคอ ทำงานตอนนี้นะคะก็สะสมเวลานาทีอยู่เด้อเพื่อนๆนะคะก็ คุณ AI นะคะส่งเพื่อนๆมาบุญหมายอร่อยนะคะต้มจืดนะคะต้มโค้งจ้านะคะ เจียวฮ้อนร้อนๆนะคะคุณสุภโชค พะโล้ครับ ก็เลยช้าไม่ทันใจเนาะนะคะไม่เหมือนรถหลายๆคันของเพื่อนๆหลายๆท่านเนาะ นะคะ เอาเท่าที่เราเก็บของตัวเองเรียบร้อยนะคะเป็นคนเจ้าระเบียบอยู่นะคะหนูดาก็สวัสดีค่ะคุณแม่กิรติขึ้นเวทีไปกันเด็กหญิงคำศรีกันนะคะ เด็กหญิงหนูดาบอกบิ๊กมาเธอเล็กใช่ไหมคะเด็กหญิงบิ๊กมาเธอเล็กใช่ค่ะนะคะหนู คุณแม่คำศรีไปถ่ายวิดีโอไปเจอเห็ดปวกได้เพื่อนๆนะคะ คุณแม่อรุณรัศมีสวัสดีค่ะแม่เล็กสวัสดีค่ะ แม่เล็กกดหัวใจให้เพื่อนๆก่อนนะคะ ในช่วงคุณมากมายเลยนะคะขอบคุณคุณ AI ที่ส่งเพื่อนๆมาให้นะคะ การทำงานนะคะ เราเพื่อนๆเนาะหลายๆท่านก็เป็นเพื่อนใหม่นะคะที่มา พูดคุยทักทายกัน คุณพ่อสวัสดีค่ะคุณแม่บุญมานะคะก็ประมาณบ่าย 2 โมงคุณหนูดาวก็ ปิดบ้านเสร็จก็ มีบ้านคุณแม่บุญมานะคะ คุณมงคลขอบคุณที่มาเติมเต็มขอบคุณที่มาให้กำลังใจแม่เล็กนะคะ ไม่ได้แกกินน้ำก่อน แบตเตอรี่ไม่ดีเพื่อนๆนะคะ เด็กชายวิทูลกับเด็กหญิงคำศรีนะคะ ขออนุญาตเด้อขออนุญาตบาดคำเด้อนะคะเอิญซื้อกันเล่นๆเนาะคุณแม่เนาะท้องหยิบท้องหยอดค่ะนะคะ บ้านหนูดาวนะคะ เพราะว่าหนูดาวก็ลมเย็นสบายนะคะ แล้วก็พูดเพราะนะคะ เสียงหวานเชื่อยแจ้วแม่คำศรีก็เอียดน่าทานมากค่ะนะคะ ไม่ทันแล้วทุกๆวันก็เป็นวันของคุณแม่และคุณลูกทั้ง ในทุกๆวันด้วยนะคะ เติมเต็มให้กันทุกๆวันเนาะนะคะ ไม่เฉพาะวันแม่ฝนตกไหมอยู่ทางบ้านเนาะคุณพ่อสวัสดิ์เป็นไงบ้างฝนตกไหมคุณแม่ปะวินนะคะ ทางยโสธรฝนตกนะคะเพราะน้ำมะนาวพร้อมเสิร์ฟมาแล้วจ้ามาแล้วจ้านะคะปลานิลชอบปลานิลปลาช่อน2ตัว <laughs> 2 กิโลคุณแม่คำศรีไปถ่ายวิดีโอไปเจอเห็ดปวกได้เพื่อนๆนะคะ